ครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพ้อกับเอซังครับ สิพาไปเบิ่งวิธีการส่งเงินจากประเทศญี่ปุ่นกลับประเทศไทยครับผม ครับผม ก็คือเราสิส่งเงินจากบัตร ผ่านบัตรนะครับผม จะเป็นบัตร Brastel ครับผม ก็คือบัตรสีเขียวตัวนี้ครับผม ก็คือเราจะส่งจากประเทศญี่ปุ่นเป็นเงินเยน ก็คือส่งจากเงินประเทศญี่ปุ่นเลยครับ ก็คือเป็นเงินเยน ก็คือเราก็ใช้บัตรตัวนี้กับเงินประเทศญี่ปุ่น ก็คือไปส่งผ่านธนาคารไปรษณีย์ของประเทศญี่ปุ่นครับผม มันจะมีตู้เป็นตู้ ATM ก็คือเขาเอิ้นตู้ส่งเงิน ก็คือตู้ธนาคารไปรษณีย์ประเทศญี่ปุ่นครับผม เราส่งผ่านบัตรตัวนี้ ซึ่งบัตรตัวนี้จะผูกกันกับธนาคารของประเทศไทย ก็คือธนาคารกรุงเทพครับผม คือเราส่งเป็นเงินเยน เงินประเทศญี่ปุ่น มันก็สิไปเข้าเป็นเงินไทย เป็นเงินบาทของเราแล้วครับผม ก็คือผ่านธนาคารกรุงเทพครับผม ก็คือมันสิแปลงให้เราอัตโนมัติเลยครับผม ก็คือบัตรตัวนี้มันจะผูกกับธนาคารกรุงเทพครับผม เดี๋ยวจั่งใดเราก็ไปเบิ่งวิธีส่งเงินผ่านตู้ ATM ของธนาคารไปรษณีย์ของประเทศญี่ปุ่นกันเลยครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการกันเลยครับผม จั่งใดก็อย่าลืมกดไลก์ กดติดตาม หรือว่ากด Subscribe ให้ผมด้วยครับผม
ครับผม เราจะโอนเงินนะครับ เราต้องกดตัวนี้ครับ
いらっしゃいませ。ご希望のお取引を選択してください。
เสียบ
カードをお入れください。しばらくそのままでお待ちください。
เสร็จแล้วครับ
しばらくそのままでお待ちください。カードとご利用明細書をお取りください。ありが